ต้อง3 วันก็แช่รอยได้แล้วเลยค่ะ
ค่ะ
นี่หดังหมดเลยอ่ะห้องแกทุกคน สองคนหลุยกับปะเมียอะไร
โรคหนาวโรคว่ากินโรคว่า
ว่าได้กิน
ใจ
อืม
ไอ้นี่มันปันนี้มันตัดก็เป็นปันดอกแล้ว
ค่ะเออ
เดี๋ยวหลวงพุ่นบอกว่า ถ้าว่ามีตลาดมีคนรับซื้อ
มัน
มีแม่ค้าเข้ามารับซื้อ
200 เดี๋ยวมันไม่ถึงบางที
200
เนี่ย
มาเลยก็มันตายจะมั่ง
แต่ 200 ตอน
เนี่ย เนี่ยว่าเป็นเนี่ยพี่นุ่งแต่ว่าชาวบ้านมีปัญหาอยู่ก็คือว่า
ค่ะ
มันเดี๋ยวก็ตั้งก็จะตั้งมันมาปันบางทีเขาก็รับได้เจ้าไป
เออเขารับหลายเจ้าน้องตั้งแต่ตำบลขี้จานนั่นน้องว่า70
บางทีก็ รับที่อร่อย
ครัว
เขาว่า70 ครัวครับ
ค่ะ
ถ้ากี่ต้นข้างในบ้านมันเนี่ยคือแสดงว่ามันเป็นสี
เต็มที่แล้ว
ครับ ไอ้นี่เราเรื่องถ้าว่าตอนนั้นมันหลอมมันเลยเพราะมันปรับมันนักงาม
เออ ค่ะมันนักน้ำ
เดี๋ยวเอาอะไรมาใช้ทีหลัง
เดี๋ยวลุง ลุง
ได้
ตึกก่อน เนี่ยแดดออกแล้วจะตัด
ลองไข่ไก่หัดเทียบเนาะ
ค่ะไม่หรอกว่านี่ค่ะเต็มมือ เต็มฝ่า ค่ะ เอา
ตัดได้เลยตัดได้เลย น้ำเต็มแล้วนะ
มัน
น้ำนี่มันกำลังบัดน้ำเลยแหละบอกแดดออกกำบัดน้ำนี่
แต่เรื่อง มันนี่ต้องทำแบบนี้นี่
นั่น
ค่ะ
ให้น้ำมันเด็ด
โอเคมั้ง
โอ้ข้าวนู่น
นู่นตรงนู้นยังไงว่าเราอันนั้นดอกมันก็ยัยแต่ลุงทัด
อืม
มันไม่ใจวาย
สองสี่หก
หลายอย่างนี้มันปรับไม่ใจวายหมดนะ
นั่นค่ะ
มันนักพอคนต่อกันถ้าคนไม่ตกไม่มีปัญหา
นี่ดอกบานได้นี่ ได้นะ
ประมาณนั้นบางทีโอ้ไม่ได้แบบตัดใกล้ก็ตัดประมาณนี้
อ๋อค่ะ
ตัดจัน
แต่นั่นเราต้องตัดไปนู่นเราต้องตัดได้ถึงนู่นนะ
มันอันนี้เพื่อ
ลองที่มันได้เวลามันแตกกิ่งนะ
มันแต่ถ้าว่าตัดใกล้ก็ต้องปรับนั้นอีกเดียวนี่
ค่ะ อ๋อค่ะ
เดี๋ยว ไม่ได้
เป็นอีกหนึ่งสินค้าหนึ่งพืชเศรษฐกิจ